อันนี้คันเดียวก็ตักครับ เฮ้ย ใจเย็น ดูรถลูกน้องเขาขับ ดู ดู อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> อ้าปากได้ด้วย โอ้ ปีเตอร์ ปีเตอร์ ไม่หาอะไรปิดดีๆ เดี๋ยวฝามันก็ร่วง เดี๋ยวต้องให้ไปปิดแล้วแหละ อันนี้คันเดียวก็ตักครับ ทีมงาน สท.นก ปีเตอร์ เฮ้ย ลงมาปิดนี่ได้ปะ มาปิดหน่อยเนี่ย เดี๋ยว ทำไมอ่ะ เอาเนี่ย หาอะไรมัดไว้วะ โอ้ ถ้าเกิดมันตกหายล่ะ <laughs> ไม่ขับรถไถแล้วบ่ ไม่ขับรถไถแล้วบ่ ฮะ ยังบ่ อันนี้ขับหกล้อดั้มอย่างเดียวครับ ทีมงานนี้ทีมงานเพื่อชีวิต ทีมงานเที่ยงธรรมครับ เที่ยงทำงานนะ <laughs> สุดจัดมาก เถ้าแก่ไม่ต้องมายุ่งเลยครับ ลูกน้องหางานเอง รอคอยรับทรัพย์อย่างเดียวครับ เรียกว่ารับทรัพย์อย่างเดียว โอ้ แข็งมาก เสียงมาอีกคันหนึ่งนะครับ โอ้ย วิ่งกันสองคัน พี่น้อง <laughs> สองคันก็ตัก คันนี้สวยครับ มาจากแก้วสง่า รับทั่วราชอาณาจักร โอ้ ค่อนข้างจะแข็งมากดินครับ ฟันก็เริ่มจะหมดแล้วครับ โอ้ย แต่ความแข็งนี่ แคทนี่ สุดยอดมากนะ สุดยอดของสู้ดินแข็งครับ ไป ปุ๊ยปุ๊ยครับ ไม่ต้องเยอะครับ เที่ยวละ 400 ฝาท้ายก็เปิดแล้วครับ อาซ่า นะ หน้าดินผสมดินดานดินเหนียวนี่แหละ โอ้ คันนี้ไฟเยอะเว้ย ไฟเยอะจัด ร็อกกี้ครับ 195 แรง ใส่ประมาณหกเจ็ดตักมั้งเนี่ย เดี๋ยวนับตักดูก่อน ตักแรกผ่านไปแล้วนะ ว่ารถขนาด 312 เนี่ย หรือว่า 120 เนี่ย ใส่กี่ตัก ช่วงหน้าฝนครับ สองตักไปแล้ว นี่ก็ตักที่ 3 ครับ ตามมาด้วยอีกตักหนึ่ง รึบ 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 ตักที่ 4 ครับ อันนี้ห้า หกตักครับ ใส่เยอะเหมือนกันนี่ น่าจะเจ็ดตัก คำนวณดูแล้ว ปิดเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ย แปดเว้ย แปดตักครับ ได้ สองคันครับ